ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 5 กันยายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ อาวุธครบมือนะโค้ชหระภารกิจที่ 4 ในปี 2023 กับแข้งดัง U23 ปีแบบฟูลทีม โดยการที่ต้องย้อนในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ที่ทีมชาติไทยเป็นเจ้าภาพแต่พวกเรานั้นทำได้เพียงแค่คว้าอันดับ 3 มาครอง รอบแบ่งกลุ่ม A ชนะเมียนมา 3-0 ชนะบรูไน 3-0 และชนะกัมพูชาไป 2-0 ทำให้รอบรองชนะเลิศที่ต้องโคจรมาพบกับทางคู่ปรับซีเกม 2023 อย่างอินโดนีเซียที่เราโดนพวกเขาอัดในรอบชิงชนะเลิศเสมอไป 2-2 และต่อเวลาแพ้ไป 5-2 จุดจบในครั้งนี้เจ็บปวดมากกว่าเดิมเพราะเรานั้นแพ้ในเวลา 90 นาที 3-1 ชนิดที่ว่ารูปเกมสู้ไม่ได้เลยทว่าในรอบชิงอันดับ 3 ที่ได้มารางวัลปลอบใจแต่ก็ต้องดวลกันถึงลูกจุดโทษหลังเสมอในเวลากับทางมาเลเซีย 0-0 จุดโทษชนะไป 4-3 อีกเหตุผลที่เราไม่ประสบความสำเร็จอาจจะเป็นเพราะการขาดแข้งหลักโดยเฉพาะนักเตะจากทางทีมไทยลีกที่ไม่ได้ปล่อยตัวมาร่วมทัพหลายรายเนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันคาบเกี่ยวกับฟุตบอลลีกในช่วงต้นฤดูกาลพอดิบพอดี 23 นักเตะในรายการชิงแชมป์อาเซียนไทยลีก 13 คน ไทยลีก 2 9 คน ไทยลีก 3 1 คน ถัดมาในเดือนกันยายนนี้ ช้างศึกชุด 23 ปีกลับมามีโปรแกรมลงแข่งขันกันอีกครั้ง และพวกเรายังคงได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพในรายการชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี รอบคัดเลือกกลุ่ม H ร่วมสายกับมาเลเซีย บังกลาเทศ และก็ฟิลิปปินส์ ณ ชลบุรีสเตเดียม จังหวัดชลบุรีโดยการแข่งขันจัดขึ้นในช่วงฟีฟ่าเดย์ทำให้ทัพนักเตะชุดดีสุดของเราในรุ่นนี้ตบเท้าเข้ามาร่วมการแข่งขันแบบพร้อมเพรียงกันนำทัพมาโดยแนวรับนะฮะบุคอลีเบรมดีจากสโมสรชลบุรี FC ทรงวุฒิไคร่ควรจากสโมสรเมืองทองและก็พาราดอนพัฒนผลจากสโมสรตราด FC แดนกลางก็จะเป็นเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์จากสโมสรลีโอเชียงรายชนรงค์พรหมศรีแก้วจากสโมสรชลบุรี FC ลีออนพิชเจมส์จากสโมสรบุรีรัมย์อนันต์ยอดสังวานจากสโมสรลำพูนปรเชษฐ์ทองสนิทจากสโมสรเมืองทองและก็อิฟานโดรอจากสโมสรอุทัยธานี FC ส่วนแนวรุกนั้นก็จะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายจากสโมสรการท่าเรือยศกรบุรพาจากสโมสรชลบุรีและก็อนันต์ยอดสังวานจากสโมสรลำพูนวอริเออร์ 23 นักเตะในรายการชิงแชมป์เอเชียไทยลีก 19 คน ไทยลีก 2 13 คน และก็ไทยลีก 3 เพียงแค่ 1 คน และอาวุธที่จัดเต็มแบบครบมือในครั้งนี้คนที่ถูกจับจ้องมากที่สุดคงจะเป็นโค้ชหระอิสระศรีทโรกุนซือที่พาทีมลงเล่นในปี 2023 แต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่หวังเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นโดฮาคัพอันดับที่ 4 ซีเกมอันดับที่ 2 ชิงแชมป์อาเซียนอันดับที่ 3 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกยังไม่มีอันดับไม่เพียงแค่นั้นเพราะปลายเดือนนี้ทีมชุดU23 ปีจะลงเล่นในรายการเอเชียนเกมที่หางโจวประเทศจีนอยู่ร่วมสายกับเกาหลีใต้บาห์เรนและก็คูเวตคงจะเป็นอีกหนึ่งรายการที่วัดศักยภาพของช้างศึกชุดเล็กว่าจะปิดฉากปี 2023 นี้ได้มากน้อยแค่ไหนกันแน่ในครั้งนี้แต่ผมนี่ก็เป็นการพูดถึงนะฮะในเกมในช่วงของการวัดใจของโค้ชวระอิสระศรีทโรจะดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปให้กำลังใจ ทีมชาติไทยชุดU23 ปีกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับช้างศึกชุดU23 ปีประเดิมสวมเกาะน้ำเงินลงบู๊ฟิลิปปินส์ชิงแชมป์เอเชียนะโดยทัพช้างศึกชุดU23 ปีเตรียมใส่ชุดเก่งสีน้ำเงินเล่นเกมเปิดหัวในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเกมแรกนะ โดยกันนี้ทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปียืนยันจะสวมชุดสีน้ำเงินผู้รักษาประตูสวมชุดสีม่วงในเกมที่จะพบกับฟิลิปปินส์ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนัดแรกโดยฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือกได้มีการจัดประชุมผู้จัดการทีมก่อนเกมการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันที่ 5 กันยายนคือเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมาณห้องประชุมภายในชลบุรีสเตเดียมโดยในการประชุมครั้งนี้ผู้ที่เข้าร่วมได้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆและก็ตัวแทนจากทั้ง 4 ชาติในกลุ่ม A ประกอบไปด้วยทีมชาติไทยฟิลิปปินส์บังคลาเทศและก็มาเลเซียซึ่งได้ผลสรุปที่แจ้งในการประชุมดังต่อไปนี้เรื่องสีเสื้อทีมชาติไทยจะสวมชุดสีน้ำเงินผู้รักษาประตูสีม่วงในเกมที่จะพบกับทางฟิลิปปินส์การแข่งขันรายการนี้หากมี 2 ทีมที่จะมีคะแนนเท่ากันจะตัดสินใจกันที่ Head to Head ก่อนประตูได้เสียการเปลี่ยนตัวสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด 5 คนทั้งหมด 3 ครั้งไม่รวมพักครึ่งในกรณีที่ผู้เล่นได้รับใบแดงจะถูกแบนนัดต่อไปโดยอัตโนมัติทันทีในกรณีที่สะสมใบเหลืองครบ2ใบจาก2เกมแรกจะถูกแบนอัตโนมัติในนัดที่3สำหรับการตัดสินจะไม่มีเทคโนโลยี VR เข้ามาช่วยเหลือในการตัดสินใจในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีปีดังต่อไปนี้ เริ่มที่วันที่ 6 กันยายนเวลา 20:30 น.ทีมชาติไทยพบฟิลิปปินส์ที่ชลบุรีสเตเดียมวันที่ 9 กันยายนเวลา 20:30 น.บังคลาเทศพบทีมชาติไทยชลบุรีสเตเดียมและวันที่ 12 กันยายนเวลา 20:30 น.ทีมชาติไทยพบมาเลเซียที่สนามชลบุรีสเตเดียมโดยในการแข่งขันทุกนัดของทีมชาติไทยชุดU23 ปีจะมีการถ่ายทอดสดนะฮะทางช่องไทยรัฐทีวีและก็ AIS Play ในครั้งนี้ซึ่งรายการนี้จะนำทีมแชมป์จากกลุ่ม 11 กลุ่มและก็รองแชมป์ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดจาก 4 จากทั้งหมด 11 กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์ เอเชียนะฮะ ในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่จะจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ในช่วงวันที่ 15 เมษายน ถึงวันที่ 3 พฤษภาคมต่อไปสำหรับแฟนบอลสามารถซื้อบัตรเข้าชมได้ที่บ็อกซ์ออฟฟิศจุดจำหน่ายตั๋วหน้าสนามชลบุรีสเตเดียมราคา 120 บาทฝั่งหลังประตูและ 200 บาทฝั่งมีหลังคาตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนเป็นต้นไปในครั้งนี้นะก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขาตัวแทนประเทศไทยของเรากันด้วยนะครับสู้ๆนะฮะทีมชาติไทย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อทางสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียเลือกไทยเป็นเจ้าภาพฟุตซอลเอเชียปี 2024 นะ โดยสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า AFC ประกาศเลือกประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบสุดท้ายในระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 28 เมษายน ณ สนามบางกอกอารีนาในครั้งนี้ โดยทัพช้างศึกนะฮะโต๊ะเล็กมีคิวลงแข่งขันรอบคัดเลือกสาย A ในระหว่างวันที่ 7-11 ตุลาคม เพื่อนำทีมแชมป์กลุ่มทั้ง 8 ทีม ผ่านเข้ารอบสุดท้ายบวกกับทีมอันดับที่ 2 ดีที่สุดอีก 7 ทีมเป็น 15 ทีม และเจ้าภาพอีก 1 ทีมรวมแล้วเป็น 16 ทีม ไปแข่งขันในรอบสุดท้าย ส่วนในรอบสุดท้ายจะหา 4 ทีมตัวแทนของทวีปเอเชีย ผ่านเข้าไปลุยศึกฟุตซอลโลก 2024 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถาน ระหว่างวันที่ 14 กันยายน ถึง 6 ตุลาคมเป็นลำดับถัดไปสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลชายทีมชาติไทยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบคัดเลือกสาย A เมื่อต่อไปนี้วันที่ 7 ตุลาคมพบทีมชาติจีน วันที่ 9 ตุลาคมพบทีมชาติฮ่องกง วันที่ 11 ตุลาคมพบทีมชาติเติร์กเมนิสถาน เวลาและก็สถานการแข่งขันรอการยืนยันกันอีกครั้งกันต่อไปนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สุภโชคสารชาติหวังนำฟอร์มโหดจากเจลีกช่วยทีมชาติไทยทะลุศึกคิงส์คัพโดย 2 ครั้งไม่เคยเข้าชิงเช็คสุภโชคหวังนำฟอร์มโหดจากเจลีกต่อยอดช่วยทีมชาติไทยทะลุเข้าชิงดำซิลแชมป์คิงส์คัพหนแรกของตนเองให้จงได้ยันไม่หวั่นไหวแม้ต้องเจอคู่แข่ง ranking สูงกว่าทุกทีมเผยแล้วแต่โค้ชมาโน่อยากจะให้เล่นตำแหน่งไหนพร้อมหมดในขณะนี้ โดยสุภโชคสารชาติแนวรุกของสโมสร สโมสรฮอกไกโดคอนเซสโปรที่กำลังฟอร์มร้อนแรงหลังจากที่ลงสนามในศึกเจลีก 2023 ประเทศญี่ปุ่น 2 เกมหลังสุดนั้นโชว์ร่างทองตะบันไป 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ก่อนจะกลับมารับใช้ทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อจะล่าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 49 ที่จังหวัดเชียงใหม่และวันที่ 7-10 กันยายนที่ถึงนี้ โดยเจ้าเช็คได้ให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวถึงความพร้อมของตนเองนะว่าตอนนี้นั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังฟอร์มดีและกำลังมั่นใจจากเจลีกทั้ง2นัดที่ผ่านมาน่าจะนำฟอร์มจากเจลีกมาต่อยอดได้แน่นอนครับเป้าหมายของการแข่งขันครั้งนี้ก็คือแชมป์แม้ว่าทีมคู่แข่งจะอันดับโลกดีกว่าทีมของเราทั้งหมดก็ตามสำหรับการปรับตัวไม่ต้องปรับตัวอะไรมากครับเพราะเคยร่วมงานกับโค้ชมาโน่มาแล้วและเพื่อนร่วมทีมชุดนี้มาอยู่แล้วส่วนตำแหน่งการเล่นที่อยากเล่นมากที่สุดไม่ติดอะไรทั้งนั้นและแต่ทีมโค้ชจะว่าจะจัดให้เล่นตรงไหนดาวเตะชอบปีไรนี้ก็ได้กล่าวไปใช้ สำหรับสุภโชคสารชาตินี้ก้าวมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี 2017 ยุคการคุมทีมของมิรวัน ปราเจวัชจนถึงปัจจุบันเจ้าเช็คเนี่ยฝากผลงานกับทัพช้างศึกลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการไปแล้วทั้งสิ้น 24 นัด ยิงไป 6 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ส่วนการลงเล่นในศึกคิงส์คัพที่ผ่านมาแนวรุกชาวจังหวัดศรีสะเกษผ่านการลงเล่นมาแล้ว 2 ครั้งในปี 2019 และก็ปี 2022 ที่จังหวัดเชียงใหม่ และก็ยังไม่เคยเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศเลยแม้แต่ครั้งเดียวในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 5 กันยายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ